สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายการสุดสัปดาห์กับ VOA นะคะ ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันนิติการกำลังวันร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมดำเนินรายการค่ะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อิสราเอลโจมตีกาซาดับ 40 รายด้านเฮซบอลลาห์ย้ำพร้อมร่วมมือตามดีลหยุดยิง จีนรัสเซียเคลื่อนไหวซ้อมลาดตระเวนทางอากาศในน่านน้ำญี่ปุ่น ยูเครนร้องนาโต้ร่อนคำเชิญร่วมพันธมิตรในสัปดาห์หน้า ไทยส่ง 6 นักเคลื่อนไหวกลับกัมพูชาจากคดีก่อกบฏด้วยคอมเมนต์ Facebook นักช็อปอเมริกันยังคงอินกับ Black Friday อยู่หรือเปล่าเรามีคำตอบนะคะ และส่งท้ายกันวันนี้ กาแฟดำวิวโสมแดงเมื่อ สตาร์บัคส์ เปิดสาขาใหม่ใกล้ชายแดนเกาหลีเหนือจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ VOA ค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังคงเกาะติดวิกฤตในตะวันออกกลางค่ะมีความเคลื่อนไหวของฝั่งอิสราเอลรวมถึงกลุ่มเฮซบอลลาห์มาฝากกันด้วยนะคะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาห์ย้ำว่าพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลเลบานอนในการทำตามดีลข้อตกลงหยุดยิงที่มีกับอิสราเอลครับขณะที่ทางอิสราเอลโจมตีฉนวนกาซาทำให้ผู้เสียชีวิต 40 รายในวันศุกร์ครับ หน่วยแพทย์ในกาซาเผยกับรอยเตอร์ว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่ฉนวนกาซานั้นเริ่มต้นในช่วงข้ามคืนจนถึงเช้าวันศุกร์บริเวณค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตทางตอนกลางของดินแดนปาเลสไตน์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 19 รายหลังจากรถถังอิสราเอลถอนกำลังออกจากบางส่วนของค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้และในช่วงเย็นวันศุกร์การโจมตีของอิสราเอลยังฆ่าชีวิตอีกอย่างน้อย 10 รายในเบอิตลาฮิยาทางตอนเหนืออีกทั้งยังมีรายงานผู้เสียชีวิตรายอื่นในทางตอนใต้ของฉนวนกาซา โดยในวันศุกร์ชาวปาเลสไตน์หลายสิบชีวิตมุ่งหน้ากลับไปยังพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลถอนกำลังออกไปเพื่อตรวจสอบความเสียหายของบ้านเรือนของพวกเขาก่อนเกิดเหตุโจมตีดังกล่าวโดยหน่วยงานฉุกเฉินของปาเลสไตน์ระบุว่าทีมงานไม่สามารถตอบรับคำขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ติดอยู่ในเคหสถานในช่วงเวลาที่เกิดเหตุได้ ทีมแพทย์ในกาซาเผยด้วยครับว่าโดรนอิสราเอลสังหารอาเมดอัลคาลุตที่เป็นหัวหน้าแผนกดูแลผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลคามาลอัดวันในเบอิตลาฮิยาอีกด้วยขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุกับรอยเตอร์ว่าไม่ทราบเกี่ยวกับการโจมตีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงเวลานั้นครับคุณนิติการ
ค่ะโรงพยาบาลคามาลอัตวันเป็น1ใน3โรงพยาบาลทางตอนเหนือของกาซาที่ขาดแคลนทั้งบุคลากรอุปกรณ์การแพทย์เชื้อเพลิงและอาหารในการดูแลผู้ป่วยนะคะและกองทัพอิสราเอลเข้าจับกุมหรือขับไล่เจ้าหน้าที่แพทย์ของโรงพยาบาลนี้ออกไปเกือบทั้งหมดแล้วตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในกาซา กองทัพอิสราเอลออกแถลงการเมื่อวันพฤหัสบดีค่ะว่ากองทัพจะเดินหน้าโจมตีเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้าย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาและส่งรถถังบุกเข้าไปในพื้นที่ตอนเหนือและตะวันตกของนูเซรัตในวันเดียวกันนี้ก่อนจะถอนกำลังออกมาในวันศุกร์ค่ะนับตั้งแต่ 5 ตุลาคมเป็นต้นมากองทัพอิสราเอลระบุว่ามีกองทัพประจำการอยู่ในเบอิตฮาลียา เบอิตฮานุน และจาบาลียา เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มฮามาสกลับมารวมพลและโจมตีในพื้นที่ดังกล่าวได้อีก ขณะที่ชาวบ้านเผยว่ากองทัพอิสราเอลพยายามป้องกันไม่ให้ผู้คนเข้ามาอาศัยใน 3 พื้นที่นี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งทางอิสราเอลได้ปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ 30 คนที่ควบคุมตัวไว้ในช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้ ระหว่างปฏิบัติการทหารในกาซาและผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดอยู่ที่โรงพยาบาลทางตอนใต้ เพื่อเข้ารับการตรวจสุขภาพตามการเปิดเผยของหน่วยแพทย์ในกาซานะคะ อย่างไรก็ตามชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับอิสรภาพจากการจับกุมคุมขังของกองทัพอิสราเอลในช่วงสงครามรอบล่าสุดนี้บอกว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติอย่างเลวร้ายและถูกทรมานในค่ายกักกันของอิสราเอลซึ่งกองทัพเทลอาวีฟออกมาปฏิเสธในเรื่องการทรมานชาวปาเลสไตน์อิสราเอลเผยด้วยว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อ 13 เดือนก่อนฆ่าชีวิต 1,200 คนและจับกุม 250 คนเป็นตัวประกัน ขณะที่ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซาฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์เกือบ 44,300 คนนะคะ ส่วนประเด็นการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในกาซานั้นยังไม่เห็นความคืบหน้าค่ะและการหารือดังกล่าวก็หยุดชะงักไปในตอนนี้ เมื่อวันอังคารประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐประกาศข้อตกลงเลบานอนพร้อมระบุว่าจะมีการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงในกาซาและเรียกร้องให้อิสราเอลและฮามาสยอมรับข้อเสนอดังกล่าว อีกคู่ขัดแย้งในสงครามตะวันออกกลางนี้คืออิสราเอลและกลุ่มเฮซบอลลาในเลบานอนค่ะซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสที่เพิ่งบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันและมีผลบังคับใช้ในช่วงย่ำรุ่งวันพุธก่อนที่ในวันพฤหัสบดีอิสราเอลและเฮซบอลลาต่างกล่าวโทษกันและกันว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้ ในวันศุกร์นาอิมคาเซมผู้นำเฮซบอลลาให้คำมั่นในวันศุกร์ว่าจะร่วมมือใกล้ชิดกับกองทัพเลบานอนในการทำตามข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลถือเป็นถ้อยแถลงแรกนับตั้งแต่ดีลหยุดยิงมีผลบังคับใช้เมื่อ2วันก่อนและหลังจากการสู้รบระหว่างสองฝ่ายกินเวลากว่า1ปีและฆ่าชีวิตมากกว่า 4,000 คนนะคะคาเซมกล่าวว่าเฮซบอลลาอนุมัติข้อตกลงนี้และด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเราและด้วยสิทธิ์ของเราในการปกป้องตนเองและว่าจะมีความร่วมมือระหว่างฝ่ายต่อต้านและกองทัพเลบานอนในการทำตามข้อตกลงที่เห็นชอบไปอย่างไรก็ตามผู้นำเฮซบอลลากล่าวว่ากลุ่มติดอาวุธในเลบานอนกุมชัยชนะอันศักดิ์สิทธิ์เหนืออิสราเอลที่ยิ่งใหญ่ในสงครามเมื่อกว่าในสงครามเมื่อปี 2006 พร้อมกับกล่าวว่าผู้ที่คิดว่าเฮซบอลลาจะอ่อนแอลงเราต้องขอโทษด้วยที่เดิมพันของพวกเขานั้นล้มเหลว ภายใต้ดีลหยุดยิงนี้นะคะระบุให้เฮซบอลลาและกองทัพเลบานอนถอนทหารจากพื้นที่ตอนใต้ของแม่น้ำลิทานีที่ทอดยาวเป็นเส้นทาง 30 กิโลเมตรบริเวณพรมแดนกับอิสราเอลเช่นเดียวกับกองทัพอิสราเอลที่ต้องถอนทหารจากพื้นที่ดังกล่าวเช่นกันและมีกำหนดเส้นตาย 60 วันณเวลานี้กองทัพเลบานอนส่งทหารเพิ่มเข้าไปในตอนใต้ค่ะแต่ได้เตรียมแผนถอนทหารที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีของเลบานอนโดยอ้างอิงจากข้อมูลจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงและเจ้าหน้าที่เลบานอนที่ให้ข้อมูลกับทางรอยเตอร์ค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับอีกจุดหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือความเคลื่อนไหวทางเอเชียตะวันออกนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
กองทัพจีนและรัสเซียซ้อมลาดตระเวนทางอากาศบนน่านน้ำเหนือทะเลญี่ปุ่นเมื่อวันศุกร์โดยตีความพื้นที่ดังกล่าวเป็นน่านฟ้าที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันตามการรายงานของสื่อรัฐบาลปักกิ่ง CCTV ครับ การลาดตระเวนทางอากาศรอบล่าสุดนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของแผนความร่วมมือระหว่างสองชาติที่มีมาตั้งแต่ปี 2019โดย CCTV ระบุว่าการซ้อมนี้มุ่งทดสอบและเสริมศักยภาพการฝึกฝนและการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันของกองทัพอากาศจีนและรัสเซียไม่เพียงเท่านั้นกองทัพเกาหลีใต้ยังระบุด้วยครับว่าตรวจพบอากาศยานของกองทัพปักกิ่งและมอสโก 11 ลำบินเข้ามาในเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า ADIZ ของตนเองเป็นเวลา 4 ชั่วโมงจึงได้ส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อตอบสนองก่อนที่จะลงมาจอดโดยที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ รัฐบาลกรุงโซลทักท้วงไปยังจีนและรัสเซียว่าทั้งสองชาติไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะมีการลาดตระเวนดังกล่าว ทั้งนี้ ADIC นั้นหมายถึงพื้นที่ความมั่นคงบนน่านฟ้าที่แต่ละประเทศจะขอให้อากาศยานที่บินเข้ามานั้นต้องแสดงตัวตนแต่ว่าเขตแดนทางอากาศนี้ไม่ถือเป็นเขตอธิปไตยของรัฐนะครับและบ่อยครั้งก็ทาบทับกับเขตที่รัฐอื่นประกาศเช่นกัน เมื่อเดือนกรกฎาคมกองทัพจีนและรัสเซียซ้อมลาดตระเวนทางอากาศใกล้กับ阿拉สกาของสหรัฐในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือและอาร์กติกโดยมีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้เข้ามาร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้สหรัฐและแคนาดาต้องส่งเครื่องบินขับไล่เข้าประกบเป็นการตอบโต้ครับคุณนิติการ
ค่ะขยับไปที่ยูเครนนะคะทางรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนอันดีไซบีฮาได้เรียกร้องให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ส่งคำเชิญเพื่อให้รัฐบาลกรุงเคียฟเข้าร่วมเป็นพันธมิตรด้านการทหารในเวทีประชุมที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานอ้างอิงจากรายละเอียดในจดหมายที่ได้รับเมื่อวันศุกร์สะท้อนถึงความพยายามในการผลักดันยูเครนให้ได้รับคำเชิญเข้าร่วมนาโต้และเป็นส่วนหนึ่งของร่างแผนแห่งชัยชนะที่ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้เสนอเมื่อเดือนที่แล้วในการยุติสงครามที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนเมื่อปี 2022 ค่ะยูเครนยอมรับว่าประเทศยังไม่สามารถเข้าร่วมพันธมิตรด้านการทหารนี้ได้จนกว่าสงครามจะสิ้นสุดลงแต่การขยายเวลาคำเชิญเข้าร่วมนาโต้ในตอนนี้จะแสดงให้ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินได้เห็นว่าเขาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายหลักอย่างหนึ่งไปได้นั่นคือการกีดกันไม่ให้รัฐบาลกรุงเคียฟเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ รัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนระบุในจดหมายด้วยว่าคำเชิญไม่ควรถูกมองว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้ง แต่ในทางกลับกันด้วยความเข้าใจอย่างชัดแจ้งว่าความเป็นสมาชิกภาพของยูเครนในนาโตเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั้น รัสเซียจะสูญเสียข้อโต้แย้งสำคัญในการเดินหน้าสงครามที่ปราศจากการยั่วยุนี้ และยังบอกด้วยว่าคำเชิญยูเครนร่วมนาโตจะเป็นการตอบโต้ที่เหมาะสมกับการยกระดับความขัดแย้งล่าสุดในสงครามที่รัสเซียเริ่มต้น ที่ดึงทหารเกาหลีเหนือนับหมื่นนายเข้ามาและใช้ยูเครนเป็นสถานที่ทดสอบอาวุธชนิดใหม่ของรัสเซีย พร้อมกับบอกด้วยว่าต้องการผลักดันการตัดสินใจในการส่งคำเชิญยูเครนเพื่อเข้าร่วมพันธมิตรนาโตเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของนาโตในวันที่ 3-4 ธันวาคมนี้ ที่ผ่านมาองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือได้ประกาศว่ายูเครนจะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางการทหาร และอยู่บนเส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับได้ในการเป็นสมาชิกภาพนาโตแต่จนถึงเวลานี้ค่ะยังไม่มีการออกคำเชิญอย่างเป็นทางการ หรือแม้กระทั่งกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนออกมานะคะบรรดานักการทูตในองค์การนาโตเผยว่ายังไม่มีมติในหมู่สมาชิกนาโตที่จะเชิญยูเครนเข้าร่วมในเวทีนี้ เพราะการตัดสินใจดังกล่าวจะต้องได้รับความยินยอมจาก 32 ประเทศสมาชิก และยิ่งไปกว่านั้นประเทศสมาชิกนาโตต่างจับตานโยบายยูเครนใต้การนำของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งในต้นปีหน้าด้วยค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับข่าวต่อไปไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ไทยกันบ้างนะครับนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา6คนที่โดนกล่าวหาในข้อหากบฏทรยศชาติจากการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลบนแพลตฟอร์ม Facebook ถูกทางการไทยส่งตัวกลับประเทศเพื่อขึ้นศาลตามการรายงานของ AP อ้างอิงตามกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับ กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยขแมร์หรือว่า Khmer Movement for Democracy ที่ก่อตั้งโดยแกนนำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ที่ต่างแดนวิจารณ์ว่าการส่งตัวกลับจะทำให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 6 นั้นเผชิญกับการปฏิบัติที่ไร้ความเป็นมนุษย์และต่ำทรามในทัณฑสถานกัมพูชาที่มีความแออัด ที่ผ่านมากลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่มกล่าวหาว่ารัฐบาลไทยและกัมพูชานั้นมีข้อตกลงในทางพฤตินัยให้ส่งมอบตัวผู้เห็นต่างทางการเมืองที่ลี้ภัยคืนให้แก่กันและกันครับ ในฝั่งกัมพูชาเสียงวิจารณ์ดังกล่าวนั้นมีมาตั้งแต่สมัยการนำของฮุนเซนที่ครองอำนาจยาวนานเกือบ 40 ปีเรื่อยมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันที่นำโดยฮุนมาเน็ตผู้เป็นบุตรชายผู้ชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2023 ที่หลายชาติมองว่ามีความไม่เปิดกว้างและไม่เป็นธรรม ผู้ถูกส่งตัวกลับครั้งนี้เป็นหญิง 4 คนและเป็นชาย 2 คนและทุกคนมีความเกี่ยวข้องกับพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชาซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงในประเทศที่โดนปราบปรามด้วยการยุบพรรคเมื่อปี 2017 และตามมาด้วยการดำเนินคดีและการจับกุมคุมขังสมาชิกพรรคเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยให้ข้อมูลโดยไม่เปิดเผยตัวตนว่าผู้ลี้ภัยทั้ง 6 คนบวกกับอีก 1 คนที่เป็นเด็กอายุ 5 ขวบถูกคุมตัวที่จังหวัดปทุมธานีในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนถูกส่งตัวกลับกัมพูชาตามการรายงานของสำนักข่าว Radio Free Asia ที่อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงาน USAGM เช่นเดียวกับ VOA ครับ องค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ระบุในแถลงการในวันศุกร์ว่าเด็กวัย 5 ขวบคนดังกล่าวถูกนำตัวส่งครอบครัวที่กัมพูชาครับ เข็งโสนดินโฆษกกรมราชทัณฑ์กัมพูชากล่าวว่านักเคลื่อนไหวทั้ง 6 ถูกแยกคุมขังในหลายเรือนจำเมื่อ 25 พฤศจิกายนตามการรายงานของ AP และหากศาลตัดสินว่ามีความผิดจำเลยทั้ง 6 อาจได้รับโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี ทางด้านอัมสัมอัดที่เป็นผู้อำนวยการขององค์กรสิทธิมนุษยชนในกัมพูชาลิคาโยระบุว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวนี้ถูกศาลแขวงกรุงพนมเปญดำเนินคดีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในข้อหาทรยศชาติสืบเนื่องจากการโพสต์ข้อความวิจารณ์รัฐบาลกัมพูชาในโครงการสามเหลี่ยมความร่วมมือกัมพูชาลาวเวียดนามหรือว่า CLVDTA นะครับโครงการดังกล่าวนั้นเป็นข้อตกลงในแผนพัฒนาร่วมมือทางการค้าและการเดินทางย้ายถิ่นในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกัมพูชาและพื้นที่ชายแดนที่ติดกับลาวและเวียดนามซึ่งลงนามในปี 1999 และริเริ่มอย่างเป็นทางการในปี 2004 โดยสามเหลี่ยมความร่วมมือนี้ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นการมอบผลประโยชน์ให้กับต่างชาติโดยเฉพาะการมอบสัมปทานที่ดินที่ถูกมองว่าเป็นการเสียที่ดินและอำนาจอธิปไตยให้กับเวียดนามซึ่งเป็นประเทศที่มีความบาดหมางในทางประวัติศาสตร์ และเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการประท้วงโครงการดังกล่าวในกัมพูชานะครับนำมาซึ่งการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่และมีประชาชนถูกจับกุมเกือบ100 คนโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ต้องสลายการชุมนุมเพื่อพิทักษ์ความเรียบร้อยและกล่าวหาว่าผู้ประท้วงมีจุดมุ่งหมายต้องการโค่นล้มรัฐบาลแต่ถึงกระนั้นนะครับในเดือนกันยายนรัฐบาลกรุงพนมเปญก็ได้ถอนตัวออกจากสามเหลี่ยมความร่วมมือดังกล่าวแต่ทว่าคดีความของผู้ชุมนุมนั้นยังคงดำเนินต่อไปครับ
ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นรอบโลกนะคะคุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ VOA ค่ะสามารถเข้าไปรับฟังหรือไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งนะคะทางเว็บไซต์ voathai.com ค่ะนอกจากนี้ติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะคะก็คือ Facebook Instagram X และ YouTube เรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากรายการคุณเยี่ยมหยุดไว้ค่ะคุยข้ามโลกค่ะ มาที่ประเด็นเศรษฐกิจกันบ้างนะคะไปเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างวันนี้ยังคงเป็นวันทำการอยู่แต่ว่าเปิดไปครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะกล่าวคือดาวโจนส์ค่ะบวก
ครับ
188.59 จุดที่ 44,910 จุดนะคะ S&P บวก 33.64 จุดที่ 6,032 จุดค่ะ NASDAQ บวก 157.69 จุดที่ 1,900 ขออภัยค่ะ 19,218 จุด ราคาทองคำบวก 0.45% ที่ 2,676 ดอลลาร์กับอีก 80 เซนต์ต่อออนซ์ ค่าเงินบาทวันนี้ 1 ดอลลาร์แลกได้ 34 บาทกับอีก 32 สตางค์ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้ยังคงเป็นวันศุกร์ตามเวลาสหรัฐ แต่เป็นวันศุกร์สำคัญเพราะว่าเป็น1วันหลังจากวันขอบคุณพระเจ้า ซึ่งเราก็ทราบกันดีนะคะว่าคือวัน Black Friday แต่ว่าฤดูการช้อปปิ้งส่งท้ายปีที่ดำเนินอย่างเต็มสูบแบบนี้นะคะ หลายคนก็จับตาว่ามีพฤติกรรมการจับจ่ายของผู้คนที่เปลี่ยนไปหลังช่วงโควิดที่ไปช็อปออนไลน์มากขึ้น ภาวะเศรษฐกิจนะคะ รวมถึงความกังวลเรื่องมาตรการภาษีนั้นจะส่งผลกระทบกับ Black Friday ในปีนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วจริงๆแล้วชาวอเมริกันยังอินกับ Black Friday อยู่หรือเปล่านะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
วันนี้เราก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Black Friday มาเล่าให้ฟังนะคะ คำว่า Black Friday เนี่ยเป็นคำเก่าแก่หลายชั่วอายุคนค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายช่วงเทศกาลปลายปี เหมือนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยคือเป็นการพูดถึงตลาดทองคำที่ดิ่งหนักในเดือนกันยายนปี 1869 ซึ่งเรียกกันว่า Black Friday แต่ว่าเริ่มมีการนำคำนี้มาใช้เกี่ยวกับการซื้อของในช่วงเทศกาลหลังวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ในฟิลาเดลเฟีย ตอนนั้นมีตำรวจและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต้องรับมือกับมวลมหาประชาชนที่แออัดยัดเยียดในเกมอเมริกันฟุตบอล แล้วก็ชนกับเรื่องการแห่ซื้อสินค้าช่วงเทศกาลปลายปีนะคะ ก็เลยมีการพูดถึง Black Friday ขึ้นมาทางนี้มีการพูดถึงวันวันนี้ในอดีตที่นานกว่านั้นนะคะ ยิงยาวไปช่วงคริสตทศวรรษที่ 1950 และ 1960 นู่นเลยค่ะ โดยจีจางอาจารย์ด้านการตลาดนะคะ จาก University of Maryland บอกว่ามีการพูดถึง Black Friday ในนิตยสารด้านการลงทุนเมื่อปี 1951 ซึ่ง เรื่องของเรื่องคือพนักงานเขาจะลาป่วยหลังวันขอบคุณพระเจ้า
อืม
อาจจะมีภาวะกินหนักไปหน่อย ดื่มหนักไปหน่อย เพื่อที่จะได้หยุดยาวในวันสุดสัปดาห์นะคะคือเหมือนคล้ายๆกับว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันฟันหลอถ้าเป็นแบบบ้านเราก็เลยจะขอหยุดเพิ่มประมาณนี้นะคะ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ
และในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1980 ค่ะ ห้างค้าปลีกในอเมริกาเริ่มมีการกล่าวถึงมีการกล่าวอ้างเกี่ยวกับวัน Black Friday ว่าเป็นช่วงที่ธุรกิจกำลังดำเนินกิจการอยู่ในแดนลบ คือแบบมีภาระหนี้นั่นเอง ก็เลยเป็นตัวเลขสีแดงในทางบัญชี แล้วก็กลับฟื้นคืนมาเป็นสีดำ เนื่องจากความต้องการสินค้าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงหลายสิบปีมานี้ค่ะ Black Friday เริ่มขึ้นชื่อเรื่องคลื่นมหาชนที่บุกเข้าไปซื้อของในห้างร้านอเมริกานะคะ ในอดีตก็จะเห็นภาพการต่อแถวคิวยาวเหยียด บางคนก็ตั้งแคมป์ข้ามคืนเพื่อหวังจะได้สินค้าราคาลดกระหน่ำก่อนใครในช่วงเช้าวันศุกร์ บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ยังคงมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าบางตากว่าในอดีต เพราะว่ากระแสการช็อปออนไลน์เข้ามาตีตลาดอย่างมากค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อเทียบข้อมูลเมื่อปี 2003 นะคะ ยอดซื้อสินค้าออนไลน์อยู่ที่ 1.7% ของยอดการค้าปลีกในไตรมาส 4 ของปีนั้น อ้างอิงจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐค่ะ แต่ว่าปลายปี 2019 ยอดช็อปออนไลน์พุ่งมาเป็น 17.1% นะคะ ของยอดค้าปลีกรวมในช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามทาง National Retail Federation และ Prosper Insight คาดว่า 65% ของชาวอเมริกันจะมาช็อปในวัน Black Friday ปีนี้นะคะ คุณเยี่ยมยุทธขณะที่เจ
ครับ
ซาโกสกี้อาจารย์จาก Boston University บอกว่าสินค้ายอดนิยมนะคืออะไรหนีไม่พ้นโทรทัศน์ค่ะ เพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยเขาบอกถูกกว่าในอดีตถึง 75% อันนี้เป็นการเทียบตัวเลขย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 นู่นเลยนะคะ ทีนี้ปัจจุบัน Black Friday นั้นไม่ได้จบที่ 24 ชั่วโมงในวันศุกร์อีกต่อไปนะคะ เพราะว่ายอดช็อปกระจายนั้นเริ่มมาตั้งแต่หลังวันฮาโลวีนแล้ว โดยอาจารย์จางค่ะอธิบายว่าเป็นการแข่งขันแย่งลูกค้าของห้างร้าน โดยเขาชูกิมมิคในลักษณะที่บอกว่าจะส่งสินค้าให้ทันก่อนเทศกาลคริสต์มาส คือหลายคนคิดว่าถ้าสั่งไม่ทันแล้วจะส่งไม่ทันนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าใต้ต้นคริสต์มาสของชาวอเมริกันเนี่ยจะ ไม่มีของขวัญที่อยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ และการหย่อนดิวดึงดูดใจบางอย่างก็เรียกว่าให้กันล่วงหน้าไปหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์ก่อนเทศกาลช้อปปิ้งจะมาถึงนะคะ นอกจากนี้มันยังมีวันอื่นๆหลัง Black Friday ที่ทำให้นักช็อปอเมริกันเนี่ยเกิดภาวะลังเลไขว้เขวที่จะซื้อสินค้ายกตัวอย่างเช่น วันเสาร์ก็คือ Small Business Saturday นะคะ และวันจันทร์คือ Cyber Monday ก็จะเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงปี 2005 เป็นต้นมานะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้หลายคนคิดว่าจะซื้อดีไหม หรือว่าเก็บไว้ก่อนจะไปซื้อ Cyber Monday ดีนะคะ ทางนี้ข้อมูลจาก Adobe Analytics เมื่อปี 2003 ค่ะ พบว่าชาวอเมริกันนั้นใช้เงินไป 12,400 ล้านดอลลาร์ในวัน Cyber Monday นะคะ และจ่ายเงินราว 15 ล้าน7แสนดอลลาร์ต่อนาทีนะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่ว่าต่อแบบเทศกาลนะ ต่อนาทีเลยคุณ ในชั่วโมงท้ายๆของวันนั้นคือประมาณว่านึกขึ้นได้ว่าเราต้องช็อปแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยรีบมากดซื้อแย่งช็อปกันเว็บล่มกันในชั่วโมงท้ายๆของวันจันทร์นะคะ ขณะที่ การจับจ่ายในวัน Black Friday นะคะ อยู่ที่ยอด 9,800 ล้านดอลลาร์ในปี 2023 ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง แตกต่างกันอย่างน่าสนใจห่างกันหลักประมาณ 2-3 พันล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของซาโกสกี้ค่ะยังคงเชื่อมั่นนะคะว่า Black Friday นั้นจะไม่เลือนหายไปง่ายๆค่ะ แม้ว่าจะมีการลดระดับความสำคัญลงไปบ้าง เพราะว่าผู้คนจะยังคงอินอยู่ขณะที่ห้างร้านก็ยังโหมกระแส ไม่ให้ Black Friday นั้นจมหายไปกับเทศกาลช็อปอื่นๆค่ะทีนี้ในปีนี้ค่ะ บริษัทวิจัยผู้บริโภค Prosper Insight and Analytics คาดว่าชาวอเมริกันราว 183 ล้านกับอีก 4 แสนคน จะช็อปตามห้างร้านและบนโลกออนไลน์ตั้งแต่วันขอบคุณพระเจ้าไปจนถึง Cyber Monday ปีนี้ และ 137 ล้านกับอีก 7 แสนคน เขาจะพร้อมเพย์พร้อมจ่ายกันในวัน Black Friday เพียงวันเดียวเลยค่ะ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับว่า Black Friday เนี่ยถูกให้ความหมายที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลานะครับจากเรื่องราวของความตกต่ำในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยมาถึงจุดที่
ใช่
Black Friday เนี่ยหมายถึงวันที่มีการใช้จ่ายอย่างสะพัดแล้วก็ช้อปปิ้งกันแหลกลานที่สุด 1 วันในอเมริกานะครับต่อปีทางผมเองก็สูญเสียเงินออมของผมไปจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณอิทธิการไม่ทราบว่ากระเป๋าตังค์เป็นยังไงบ้างครับเทศกาลปีนี้
ดิ ฉันยังแข็งแกร่งอยู่ดิฉันยังใจแข็งเห็นไหมดิฉันน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังลังเลที่จะช็อป Black Friday แต่ก็ไม่แน่จบรายการอาจจะมีพลาดพลั้งกันไปบ้างนะคะ
นาทีสุดท้ายนะครับ
นะเอาล่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะไปดูเรื่องราวของกาแฟเราจะมีการนำเสนอกันบ่อยครั้งแหละแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะพาไปดูจุดเช็คอินใหม่ซึ่งเป็นเช็คอินพิกัดร้อนซะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคุณอิทธิการเป็นรายงานข่าวเกี่ยวกับสาขาใหม่ของ Starbucks ในเกาหลีใต้ครับที่เรียกว่าเลือก ทำเลคาเฟ่สุดปังที่เมืองชายแดนติดกับเกาหลีเหนือเลยนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์ไปเยือนคาเฟ่นี้เมื่อวันศุกร์นี้นี่เองนะครับแล้วก็พบว่ามีลูกค้าหลักร้อยคนเนี่ยเดินทางมาใช้บริการ Starbucks สาขาใหม่นี้นะครับ
อืม
ที่ตั้งอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าคิมโพใกล้กับเขตปลอดทหารระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้หรือที่เรียกกันว่าเขต
ค่ะ
DMZ ครับ
ค่ะ
แม้ว่าเขตนี้จะเป็นเขตที่มีนัยสำคัญทางความมั่นคงในด้านหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่ง DMZ ก็เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวจากทั้งในและนอกประเทศที่ก็ต่างเดินทางมาดูบรรยากาศความตึงเครียดนะครับแล้วก็มาเช็คอินในจุดต่างๆโดยเฉพาะในชื่อหมู่บ้านพักรบปันมุนจอบนะครับที่เห็นคนไปกันบ่อยๆครับ
อืม ค่ะ
และแม้ที่ตั้งของคาเฟ่สตาร์บัคสาขาใหม่นี้จะไม่ได้อยู่ในจุดที่โด่งดังแล้วก็มีการคุ้มกันทางทหารน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆแต่ว่าผู้ที่มาเยือนนี้ก็ยังคงต้องผ่านด่านตรวจของกองทัพเพื่อไปให้ถึงร้านกาแฟนะครับ
อ๋อคือไม่ใช่ว่าคุณจะเดินเข้าไปเพื่อสั่งอเมริกาโน่หรือว่าคาราเมลมัคคิอาโต้ได้ง่ายๆนะคือคุณจะต้องมีการตรวจความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้นด้วย
อืม ใช่ ใช่ครับจะดุ่มๆเข้าไปไม่ได้เลยนะครับยังมีนี่อยู่
ใช่แล้วถ้าใครที่ได้ดูไลฟ์สดของเราในขณะนี้นะคะก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยมีไฮไลท์อย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้จิบกาแฟกันอย่างเดียวมันเหมือนมีมุมให้ไปถ่ายภาพด้วยแล้วก็มีจุดชมวิวด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในจุดขายของคาเฟ่นี้เลยครับ ก็คือจุดชมวิวที่สามารถส่องกล้องแล้วก็มองข้ามแม่น้ำไปเห็นถึงเมืองแกพึงของทางฝั่งเกาหลีเหนือนะครับ ซึ่งห่างออกไปราว
อ๋อ
1.4 กิโลเมตรครับ ก็คือถ้าหากวันไหนทัศนวิสัยดีเนี่ยผู้สังเกตการณ์ผ่านกล้องเนี่ยสามารถเห็นกิจวัตรประจำวันของประชาชนในเมืองดังกล่าวได้เลยนะครับ คือในทางเทคนิคเนี่ยคือเห็นว่าคนมาดูเยอะแยะชมวิวกันอย่างนี้เห็นทัวร์มาลงจริงๆจังนี้ทางเทคนิคเนี่ยสองเกาหลียังคงอยู่ในสภาวะสงครามกันนะครับแต่ว่าสภาพการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นผลสืบเนื่องมาจากสัญญาสงบศึกเมื่อปี
ค่ะ
1953 นะครับซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในภาวะนั้นและยังไม่มีการลงนามสิ้นสุดสงครามจริงๆครับ
อืม
ความตึงเครียดระหว่างสองชาติก็เรียกว่าระอุขึ้นนะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสะท้อนจากภาพของการระดมส่งบอลลูนขยะจากฝั่งเกาหลีเหนือมายังเกาหลีใต้เพื่อบอกว่าเป็นการตอบโต้การส่งใบปลิวต่อต้านรัฐบาลจากนักเคลื่อนไหวทางฝั่งใต้ส่งไปทางฝั่งเหนือนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงการระเบิดถนนแล้วก็ทางรถไฟของเชื่อมต่อสองเกาหลีในพื้นที่ของเกาหลีเหนือเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะครับ
อืม
ไปฟังเสียงของลูกค้ากันบ้างนะครับมาจากแบ็คฮีซุนที่เป็นชาวเมืองคิมโพวัย 48 ปีครับเดินทางมาลองกาแฟสตาร์บัคตั้งแต่เช้าวันศุกร์นะครับแล้วก็กล่าวว่าผมหวังว่าจะสามารถแบ่งปันกาแฟรสชาติดีนี้ให้กับประชาชนในเกาหลีเหนือ
ค่ะ
ทางนายกเทศมนตรีเมืองคิมโพครับคิมยุงซูหวังว่าชื่อเสียงของแบรนด์กาแฟจากสหรัฐนี้จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพื้นที่ชายแดนที่มืดมนและน่าหดหู่ให้เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเพื่อความมั่นคงและสันติภาพนะครับ ในภาพใหญ่ครับในไตรมาสที่ 3 ของปี 2024 นี้ Starbucks มีสาขาในเกาหลีใต้อยู่ 1,980 แห่งเลยนะครับอ้างอิงจากบริษัท SCK ที่ถือลิขสิทธิ์การทำเครือร้านกาแฟนี้ในประเทศดังกล่าวก็เป็นทำเลคาเฟ่ที่เรียกว่าแปลกใหม่นะครับแล้วก็เป็นวิว่ที่คงไม่ได้เห็นกันง่ายๆในสำนักข่าวต่างประเทศเรียกวิวนี้ว่า
ใช
แนวปะทะแนวรบสงครามเย็นแนวสุดท้ายนะฮะเพราะว่าในทางเทคนิคก็คือยังสงครามยังดำเนินอยู่นะครับ
โอ้ ใช่ ใช่ คือในภาวะตึงเครียดแต่อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งเกาหลีใต้ก็มีการจิบกาแฟและชมวิว อันนี้ก็น่าสนใจนะคะก็ยังคุยกันก่อนเข้ารายการว่าจะมีของที่ลักษณะคือในสาขาต่างๆของ
ครับ
Starbucks เนี่ยเขาจะมีการขายแก้วกาแฟ ซึ่งตามจุดเมืองต่างๆก็จะมีแก้วกาแฟแตกต่างกันไปอย่างที่กรุงวอชิงตันก็จะมีแก้วเป็นแบบซากุระนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าในพิกัดตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีการขายแก้วกาแฟในลักษณะไหนก็จะเป็นไอเดียถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปนะคะก็แชร์ข้อมูลหรือว่าคอมเมนต์กับเราได้นะคะว่าเป็นยังไงแต่นี่เขาเพิ่งเปิดตัวกันเท่านั้นเองนะคะและที่จบไปค่ะก็คือสุดสัปดาห์กับ
อืม
VOA วันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาต้องลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศ จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน